ลุงชูวิทย์ได้เหรียญจากกระทรวงยุติธรรมเหรียญ อะไรเนี่ยเหรียญจากกระทรวงยุติธรรมก็ดีครับ ก็คุณชูวิทย์เขาก็เป็นคนออกหน้าเสี่ยงตาย นะมาแฉพวกทุนจีนสีเทายาเสพติด นะตำรวจตม.ที่วิ่งเต้นรับเงินต่างๆนะสำนักงานที่ดินยอมจดทะเบียนขายที่ดินให้กับคนจีนเทา นะ แล้วก็อะไร แล้วก็ยึดอายัดทรัพย์เครื่องบินอะไรต่างๆ ถือว่าก็ต้องยกย่องให้คุณชูวิทย์เนี่ยเป็นได้รับเหรียญกล้าหาญจากกระทรวงยุติธรรมเห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยไหมครับที่คุณชูวิทย์ได้รับเหรียญได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาเห็นด้วยไหมครับ ผมว่าดีนะ ภูมิใจแทนลุงชูวิทย์ก็ดีนะครับเขาก็มีโอกาสได้มาแฉคือที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีพวก เจ้าของเพจดังๆบางเพจมาแฉ วันนี้ ยาเสพติดพวกนี้ของเถื่อนของหนีภาษีตำรวจคดโกงแต่แฉทุกวันไม่เคยมีการจับกุมเลย นะครับพวกนี้เขาเรียกว่าแฉแล้วตบทรัพย์มีเจ้าของเพจดังบางเพจตอนนี้หายไปหมดแล้ว วันนี้แฉตำรวจท้องที่นี้ รับสินบนมีบ่อนปรากฏไม่เคยจับอะไรได้เลยแต่ชูวิทย์เขาแฉแล้วมีการจับกุม แต่พวกเจ้าของเพจดังพวกนั้นแฉแล้วตบทรัพย์ แฉปุ๊บลบคลิปแฉปุ๊บลบตบทรัพย์ไม่เคย มีใครถูกจับเลยนะของหนีภาษีก็ไม่เคยถูกจับของเถื่อนก็ไม่เคย นะเจ้าของเพจบางเพจเนี่ยอย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อถือเราอย่าไปเชื่อมันเขาเรียกแฉแล้วตบทรัพย์ นะแต่ชูวิทย์เนี่ยเขาแฉแล้วเขาจับ นะครับมีประโยชน์กับประชาชน นะครับบ้านเมืองได้ประโยชน์ นะเป็นคนกล้าพูดแล้วเป็นเรื่องจริงมีหลักฐานมาไม่ใช่หีบกระเป๋าไม่ใช่ถือกระเป๋ามา 4-5 ใบแล้วก็วางตึ้ง แล้วก็บอกว่าผมมีหลักฐาน4กระเป๋าเต็มนะพอขอดูอะไรอ๋อผมไม่ให้ใครดูแล้วครับ หลักฐานต่างๆผมเก็บไว้ดูเองครับผมไม่ส่งให้ตำรวจผมไม่ส่งให้ DSI ผมไม่ส่งให้ศาลครับผมเก็บไว้ดูเองครับ เป็นไงมีหลักฐานก็เก็บไว้ดูเอง ถือมาเลย 4-5 กระเป๋าปรากฏไปไง ไม่มีหลักฐานจับใครได้เลย บ่อนการพนัน ยาเสพติดก็ไม่มี นะครับ แบบนี้เรายังไม่น่าเชื่อเดินมาถือซองมาวันนี้ผมจะมาร้องเรียนตำรวจร้องเรียนพวกหนีภาษีอะไรปรากฏไปไงไม่มีหลักฐานเลย เป็นข่าวสักพักหนึ่งก็เงียบไป อันนี้เขาเรียกว่าแฉแล้วตบทรัพย์ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเชื่อแฉแล้วตบแฉตบ นะครับ ส่วนเรื่องคุณสันธนอตไปถึงไหนคุณสันธนอต ฟ้องกันไปฟ้องกันมากับคุณชูวิทย์ นะไอ้เรื่องฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยถามผมนะผมว่าประชาชนไม่ได้อะไร นะไม่ได้ประโยชน์อะไร ไม่ได้ประโยชน์อะไร นะคุณสันธนะนะ ในฐานะที่รู้จักกันนะผมอยากจะบอกนะบอกพี่ต่อนะ พี่ไปหาหลักฐานมาว่าทุนจีนสีเทาคนไหนเนี่ยค้ายาเสพติดแล้วพี่ ไปแจ้งรองโจ๊กไปแจ้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะแล้วพี่พาไปจับเลยเหมือนกับคุณชูวิทย์เขาทำนะ เรตติ้งพี่จะดีขึ้นเลย แต่ทุกวันนี้พี่ก็ไปยืนแถลงข่าว นะไปกระทรวงยุติธรรม2 รอบ นะท่านธนกิจเลขารัฐมนตรีโทรหาผม 2-3 รอบบอกว่าพี่เด นะคุณสันธนะมาเนี่ยไม่ได้ยื่นอะไรกับผมเลย โอ้โหผมเลยผิดหวังเลยพี่ต่อนะพี่ต่อต่อไปนะครับพี่มีหลักฐานคนจีนค้ายาเสพติด บ่อนการพนัน ตม.รับตังอะไรต่างพี่เอาไปส่งให้กับรองสุรเชษฐ์เลย รองโจ๊กส่งให้กับ รัฐมนตรียุติธรรมเลย นะครับเอาไปส่งแล้วจับเลยครับถ้าพี่ทำอย่างนั้นได้นะ พี่ไปรับเหรียญที่รัฐมนตรีสมศักดิ์เลย นะเดี๋ยวผมช่วยโทรให้ เพราะฉะนั้นฝากคุณสันธนะนะครับ ถ้าท่านอยากจะให้ประชาชนเขายกย่องท่าน ว่าท่านเป็นวีรบุรุษท่านต้องทำแบบชูวิทย์ท่านไปหาหลักฐานมาว่าคนจีนสีเทาคนไหนบ้างที่ค้ายาเสพติด คนไหนเป็นเจ้าของบ่อนการพนันตำรวจคนไหนนายพลคนไหนผู้บัญชาการคนไหนรับเงินใต้โต๊ะตม.คนไหนกินเงิน ถ้าท่านทำงี้ได้นะโอ้โหเรตติ้งเลยสุดยอด เชื่อผมครับวันๆท่านจะมาแถลงข่าวเดี๋ยวจะไปตรวจสอบชูวิทย์จะไปตรวจสอบเขาทำไมครับพี่ต่อครับ เราในฐานะคนรู้จักกันผมก็เคารพนับถือพี่นะ ถ้าพี่ฟังอยู่นะ พี่จะไปตรวจสอบทำไมชูวิทย์ นะ ตั้งแต่ปี40 41 47อะไรเนี่ยนี่มันปีเท่าไหร่เนี่ยนะภาษีเนี่ยเขาตรวจสอบได้แค่10 ปีนะถ้าเราโกงภาษีเกิน10 ปีก็จบแล้วพี่เป็นตำรวจพี่รู้ดี พี่ทำแบบนี้เขาจะมองว่าพี่เล่นละครหรือเปล่า ชูวิทย์ขายเนี่ยอาบอบนวดไปเกิน10 ปีก็จบแล้วจะภาษีย้อนหลังได้ไงพี่ก็รู้อายุความมันแค่10 ปี นะ เพื่อนผมอยู่สรรพากรก็โทรมาบอกว่า พี่เดครับ ช่วยให้ความรู้กับประชาชนนะครับสรรพากรจะตรวจสอบภาษีย้อนหลังได้ไม่เกิน10 ปีนะถ้าคุณโกงครบ10 ปีแล้วมันก็จบแล้ว นะพี่ต่อครับ พี่ต่อเป็นถึงอดีตรองผู้กำกับสันติบาลเก่าพี่เป็นคนเก่ง จบเมืองนอกเมืองนาอะไร คือสันธนะเนี่ยเป็นคนเก่งนะผมรู้จักกับท่านนะ ความรู้ท่านมี พี่ชายเป็นถึงเลขาธิการปปง. เป็นคนน่ารักนี่งานศพพ่อแกผมก็ไปนะผมไปกับหนุ่มกรรชัย2 คนเนี่ยไปถามท่านดูเนี่ย นะ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ก็ไปด้วยนะไปกันหมดอ่ะ นะตรวจสอบภาษีชูวิทย์เนี่ย10 ปีมันก็ขาดอายุความแล้วนะครับ พี่ต่อไปทำแบบนี้จะไปตรวจสอบคดีซึ่งขาดอายุความแล้วเขาก็จะมองว่าพี่ต่อเป็นตัวตลกหรือเปล่า รักนะจุ๊บจุ๊บ มันตรวจสอบอะไรไม่ได้มันเกิน10 ปี นะครับ ฝากไว้ด้วย นะครับ นะ ฝากไว้นะครับ เอาเวลาไปตรวจสอบเอาข้อมูลมาคนไหนทำผิดกฎหมาย ไม่ต้องไปตรวจสอบชูวิทย์ไม่ต้องไปฟ้องชูวิทย์9 คดี 10 คดีไม่เกิดประโยชน์หรอก สังคมไม่ได้อะไรจากการกระทำของพี่เลยเขาก็มองว่าพี่ นะชอบแสงหรือเปล่า นะ เขาก็ตั้งคำถามว่าพี่ชอบแสงหรือเปล่าอยากดังหรือเปล่าออกทีวีทุกวันคนด่าเยอะ เปลี่ยนใหม่ครับพี่สันธนะนะพี่ไปหาหลักฐานมาพี่ไม่ต้องไปตรวจสอบชูวิทย์ไปตรวจสอบทำไมชูวิทย์ไม่ใช่นักการเมือง ไม่ใช่พ่อค้ายาไม่ใช่เจ้าของผับไม่ใช่เจ้าของซ่องไม่ใช่ อะไร เจ้าของอาบนวดเขาเลิกไปหมดแล้วไปตรวจสอบใครก็ได้ที่โกงชาติบ้านเมืองพ่อค้ายาไปแจ้งเลย ได้ 5% รัฐมนตรีสมศักดิ์ บอกแล้วได้ 5% นะพี่สันธนะไม่ต้องไปฟ้องหรอกอะไรไอ้น็อตกองสลากอะไรไปฟ้องมาทำไม นะมันไม่ได้ประโยชน์ไปฟ้องมาทำไม จริงไหมครับพี่น้องพี่น้องว่าสิ่งที่ผมพูดถึงคุณสันธนะถูกต้องไหม นะ สนธิยาไปร้องเรียนพรรคพลังประชาทำไมสนธิยาไม่ร้องพลังประชารัฐจะไปร้องทำไมก็พวกเดียวกัน นะ ก็สนธิยากับพลังประชารัฐก็พวกเดียวกัน เขาอดีตที่ปรึกษากันมาที่การกฎหมายสมัยศิระเจนจาคะเป็นประธาน เขาก็ร้องพรรคเพื่อไทยเขาจะไปร้องทำไมพลังประชารัฐ นะครับ กับพรรคเพื่อไทยก็อยากจะร้องพลังประชารัฐก็ไปร้องสิแต่ผมว่าพรรคเพื่อไทยเขาไม่ไปร้องหรอก เพราะวันหน้าเขาก็จะร่วมรัฐบาลกัน นะครับก็รู้ๆกันอยู่ ถ้าไม่จริงออกมาสวนเลยนะครับ นะครับ นะครับนะครับ สังคมโซเชียลเนี่ยมันสังคมที่ต้องการความจริงนะ ไม่ใช่ดีแต่ปากโม้อะไรไปไม่ใช่ เจ้าของร้านทองที่ตากคนยิงผิดไหมป้องกันทรัพย์โอ้ไม่ได้ติดตามเลยเป็นยังไงไม่รู้ โอ้นี่ข่าวเคออะไรมันเยอะนะนี่ผมไม่ได้ตามนะ วันนี้งานเยอะคดีความเยอะวันนี้เกือบ10 คดีที่ทำอ่ะ ผมนี่งานหนักคดีความเยอะมากวันๆเนี่ยนะเอาเยอะมากเลยวันๆ10 กว่าเรื่อง250 ล้านรัฐมนตรียุติธรรมเผยชูวิทย์แจ้งเบาะแส ปมยาเสพติดตู้ห่าวได้ส่วนแบ่ง 5% ชูวิทย์จะได้250 ล้านยินดีกับเฮียชูด้วยนะครับยินดีกับเฮียชูด้วย บิ๊กโจ๊กออกหมายเรียกเพื่อนร่วมรุ่นนรต47ให้ข้อมูลปม นะ ปมแปลงวีซ่านายทุนจีน นี่ครับนี่ข่าวด่วนมาแล้วนะ บิ๊กโจ๊กออกหมายเรียกครับเพื่อนร่วมรุ่น นะครับ บิ๊กโจ๊กเนี่ยอนาคตเนี่ยเขาเป็นผบ.ตร. 100% อยู่แล้ว นะถ้าไม่ได้ไปเหยียบตาปลาใครก็อนาคตเนี่ย รองสุรเชษฐ์ก็คือผบ.ตร. 100% ถ้าไม่มีปัญหานะไปเหยียบตาปลาใครนะ แกรักษาเนื้อรักษาตัวตอนนี้แกคงไม่รับเงินใต้โต๊ะวิ่งเต้นอะไรหรอกครับเพราะอนาคตผบ.ตร. 100% อยู่แล้ว ตอนนี้ใครไปอ้างชื่อบิ๊กโจ๊กไม่ได้นะ ติดคุกหมดแกไม่เอาแล้วแกจะไปเป็นใหญ่เป็นโตจะมาเอาทำไมไปเห็นแก่เศษเงินอะไรต่างไม่เอาแล้ว นะครับออกหมายเรียกเพื่อนร่วมรุ่นนรต47นะอดีตผู้บังคับการตม.ที่มีข่าวว่ารับเงินใต้โต๊ะเปลี่ยนวีซ่าจีนสีเทาจากวีซ่าท่องเที่ยวเป็นวีซ่านักธุรกิจ วีซ่าอาสาสมัคร ดีครับชื่นชมครับนะท่านรองสุรเชษฐ์นะผมชื่นชมนะ แต่แกจะทำอะไรได้แค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็นะอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าอย่าลืมนะ บิ๊กโจ๊กหรือรองสุรเชษฐ์ แกเป็นแค่รองผู้ผบ.ตร.นะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ต้องหาเนี่ยแม่งใหญ่กว่าผบ.ตร.เช่นเป็นรัฐมนตรีช่วยอย่างเงี้ย เป็นนักการเมืองใหญ่ เนี่ยแกจะไปทำอะไรได้ แกถ้าเกิดไปยุ่งไปเดี๋ยวแกก็โดนเด้งอ่ะเนี่ย เจ้าของร้านทองตากที่ตากผิดไหมครับอาจารย์ความรู้เลยมันมีข่าวเลย ไม่ได้ดูข่าวเลย มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ ต้องขอโทษนะผมไม่ดูข่าวเลยมันเป็นไงเนี่ย